สวัสดีครับพี่น้อง อาหารฝ่ายวิญญาณก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 22 ถึงข้อที่ 23 นะครับ ข้อที่ 22 ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้น คือความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ข้อที่ 23 ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย จากพระธรรมสองข้อนี้นะครับ ได้พูดถึงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่สำแดงออกจากชีวิตของทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ ซึ่งมีผลของพระวิญญาณ 9 อย่างจากพระธรรมสองข้อนี้และสามผลแรกนะครับ คือความรัก ซึ่งภาษากรีกใช้คำว่าอากาเป้นะเป็นความรักของพระเจ้า เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจ เป็นความรักแห่งการเสียสละจริงๆ แล้วก็ผลที่สองก็คือความปลาบปลื้มใจ ในภาษากรีกใช้คำว่าคาร่า ซึ่งมีความหมายว่าเป็นความชื่นชมยินดีที่ลึกซึ้ง เกิดจากความสนิทสนมกับพระคริสต์ในแต่ละวัน และผลที่สามก็คือสันติสุข ภาษากรีกใช้คำว่าไอเรเน เป็นของประทานที่พระเยซูคริสต์มอบให้ สันติสุขนี้เป็นความสุขุม เป็นความมั่นใจ เป็นความหวังใจในพระองค์โดยไม่เสื่อมคลาย ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์เลวร้ายแค่ไหนก็ตามแต่สันติสุขนี้มันยังคงอยู่ ยังมีความมั่นใจ ยังมีความหวังใจในพระเยซูคริสต์อยู่เสมอ ผลต่อไปนะครับ อีก3ผลต่อไป ก็คือความอดกลั้นใจ ความอดกลั้นใจนั้นมันจะสำแดงออกก็ต่อเมื่อมีการกระทบ มีการยั่วยุ ถ้าเราสังเกตดูว่าชีวิตก่อนที่เรามาเชื่อในพระเยซูสิ่งนี้ไม่มีนะ หรือมีน้อยจริงๆ เราก็ร้ายมาเราร้ายไป ใช่ไหมหนักมาเราก็หนักไป แต่เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์เปลี่ยนจิตใจเราใหม่ อุปนิสัยเราถูกเปลี่ยนใหม่แล้ว และผลต่อไปก็คือความปราณี ความปราณีอยากจะกล่าวสักหน่อย มันมีปราณีสองปราณี ปราณีแรกคือสะกดด้วยนอเนนสระอี แล้วก็อีกปราณีหนึ่งนอหนูสระอีอ่านว่าปราณีเหมือนกันเขียนคนละอย่าง ดังนั้นปราณีที่นอเนนสระอีมันหมายถึงผู้ที่มีชีวิตใช้กับคนหรือสัตว์ก็ได้ แต่ปราณีที่สะกดด้วยหรือเขียนด้วยนอหนูสระอีเนี่ยมันหมายถึงความเอ็นดูความสงสาร ที่มีต่อ ผู้อื่น แล้วก็ในผลของพระวิญญาณในนี้ก็ตรงกับปราณีนอหนูสระอี ที่หมายถึงว่าความ เอ็นดูที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิต และผลต่อไปนะครับเป็น3ผลสุดท้าย ก็คือความสัตย์ซื่อ ภาษากรีกเขาใช้คำว่า pistis ผลนี้จะสำแดงออก ให้คนทั้งหลายมั่นใจในชีวิตของเราวางใจในชีวิตของเราโอ้พี่น้องถือว่าเป็นผลของพระวิญญาณที่สำคัญสำหรับในยุคปัจจุบันนี้ ที่มันหาความไว้วางใจซึ่งกันและกันมันยากเหลือเกินแต่คนของพระเจ้าจะมีผล ของพระวิญญาณคือผลแห่งความ สัตย์ซื่อที่จะเกิดขึ้นท่ามกลางสังคมของมนุษย์ได้นะครับ และผลต่อไปคือความสุภาพอ่อนน้อม ภาษากรีกเขาใช้คำว่า protest สิ่งที่แสดงออกมาคือความสุภาพอ่อนน้อมที่เขาจะสำแดงออกต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วย และผล ของพระวิญญาณผลที่9ผลสุดท้ายนะครับก็คือ การรู้จักบังคับตน กรีกใช้คำว่า enkratia ก็คือการเป็นเจ้านายของตัวเอง แต่โดยพระเจ้าโดยการถูกเปลี่ยนใหม่โดยการถูกสร้างใหม่เราจะเป็นคนที่ รู้จักบังคับตนเองได้ นี่คือผลของพระวิญญาณ ที่จะเกิดขึ้น เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ จะเกิดขึ้นเมื่อชีวิตของเราถูกสร้างใหม่ถูกเปลี่ยนใหม่ พี่น้องครับ พระคำตอนนี้ ผมขอบคุณพระเจ้า ทำให้เราได้คิดถึงเรื่องหนึ่งว่า ถ้าเราเองเนี่ย ที่เป็นมนุษย์นะครับเราปลูกต้นไม้ อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันจำเริญเติบโตเกิดดอกออกผลเนี่ยโอ้โหมันจะสร้างความน่าปลื้มปิติกับเราสักเท่าไหร่ ฉันใดก็ฉันนั้น ทันทีที่เรามาเชื่อในพระเยซูมันมีการพัฒนาการมันมีการเจริญเติบโตในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแต่วันหนึ่งโดยพระเยซูคริสต์ทำให้ชีวิตของเรามีดอกมีผลของพระวิญญาณเกิดขึ้นเพื่อจะเป็นพระพรกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เป็นเรื่องที่น่า ปลื้มปิติ ในสายพระเนตรของพระองค์สักเท่าใด ขอพระเจ้าเมตตา ผมและก็เมตตาพี่น้องทุกๆคนในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ